สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยรวมในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แอดให้ฮานอยเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวเน้นวิ่งรูด 6 นะคะ ฟัน 6 ผลปรากฏว่า ผลการออกหวยฮานอยทั้ง 4 ฮานอยนะคะ ไม่มี 6 ติดมาเลยสักฮานอยเดียวนะคะ ไม่รู้ว่า 6 มันไปอยู่ไสนอมันกระเด็นไปอยู่ไหน มันหกเขมรตีลังกาไปไหนก็ไม่รู้เนาะ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดกันบ้างเนาะ เป็นเรื่องปกตินะคะ แอดก็ขออภัยนะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อเลยนะคะ ว่าแอดจะให้เม็ดเดียวเน้นวิ่งรูดอะไรนะคะ วันนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียว แอดให้เน้นวิ่งรูด 9 ค่ะ ฟัน 9 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขเจาะทั้ง 6 ชุดกันนะคะ ว่ามีเลขเด็ดอะไรกันบ้างนะคะ มี 91 93 94 95 97 และ 98 ค่ะ รวมชุดเจาะทั้งหมด 6 ชุดเด้อ ชอบก็จัดไปนะคะ หากชอบชุดเจาะอย่าลืมไปกลับบนล่างด้วยนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อ แอดก็จะให้เน้นวิ่งรูด 9 เป็นหลักนะคะ อย่าลืมติดวิ่งบนไว้นะ เผื่อบางครั้ง 9 อาจจะกระเด็นไปอยู่หลักร้อยได้นะคะ อันนี้แอดก็จะเน้นย้ำเกือบทุกคลิปเลยนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยรวมเด้อ ฮานอยรวมทั้ง 4 ฮานอยนะคะ ได้แก่ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดกันเหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงคุณจัดแบบเบาๆนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนละกันนะคะ หากไม่ชอบเสี่ยงโชคก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ อย่าลืมดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้ง 4 ฮานอยด้วยนะคะนำมาเทียบกับแนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวของคลิปนี้กันได้อีกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ เรามารอฟังผลกันนะคะ เย็นนี้ว่าแนวทางทั้ง 4 ฮานอยของแอดนะคะ จะมี 9 ติดมาบ้างหรือเปล่านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดช่องของแอดกันทุกวันเลยนะคะ ก็ยังไงก็แอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปรับชมแนวทางคลิปหวยฮานอยย้อนหลังได้ในเพลย์ลิสต์นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ สวัสดีค่ะ